สวัสดีค่ะ พบกับ Gen Z Reporter และดิฉัน ธาราทิพิพัฒน์ค่ะ มาตรา สามสิบสี่ ในพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้ามไม่ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้าน ออกทำการประมงในเขตพื้นที่ทะเลนอกชายฝั่ง แต่เมื่อทะเลหลังบ้านซึ่งเปรียบเสมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนในชุมชน ชาวประมงพื้นบ้านจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ลงพื้นที่บ้านท่าสูงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช รับฟังเสียงสะท้อนของชาวประมงที่นั่นค่ะ
ทะเลแห่งนี้ถูกเรียกขานจากชาวบ้านว่าเป็นอ่าวทองคำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรหลากหลาย
ยังในเลนี้นาตาล่านี่ นี่ก็เรียกเอาทองคำเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าอะไร พออนุรักษ์ไว้แค่นี้มันมารวมจุดอยู่แค่นี้แค่อื่นไม่มีแล้ว
มีเป็นบางวันมีเป็นบางช่วงนะ วันนี้ไม่มีเลย วันนี้บางบางไม่เลย
ชุมชนท่าสูงบน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมงเป็นหลัก หลังจากการปฏิรูปกฎหมายการประมง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย
เรื่องประมงเนี่ยที่ว่ามันปวดขั้นหมายว่าเผื่อไหนอื่นมันไม่มีไอ้โม่ แต่นี้มันไม่มีส่วนมันไม่เดือดร้อนแล้วแต่รีบ หมู่ประมงเลยออกเรือใหญ่กันมา สักประมาณ สิบปีได้แล้วไหมประมาณนั้น น้ำมันเพลงช่วงลิตรสามสิบกว่าบาทช่วงเล็กเลยก็หยุด นั้นแล้วหยุดก็เอาเรือเสือพื้นเสือลำมาเรือลำละล้านไปสิบหมื่นเจ็ดสิบหมื่นยอมรู้ไม่ได้ ไม่ใช่แต่แต่ว่า อีแต่ล่านี่เที่ยวปากยิงเที่ยวที่ชนก็จอดเรือลิงกันมารู้ไม่ได้
การออกเรือเล็กของชาวประมง ทำให้ได้ผลผลิตเพื่อมาสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ทำแต่อาชีพนี้อย่างเดียวเอาว่าเจ้าก็จะไปยกปลาอะไรมาขาย วางใจ
<laughs>
ใช่ไหม
วันหนึ่งนี่ทำกี่โลได้คะ
วันหนึ่งหนึ่งบางทีก็ สามสิบโล
สามสิบโล
แต่ว่าทำจริงๆก็ว่า
เราเริ่มทำตีเท่าไหร่คะเนี่ย
เมื่อเช้าตะวันยังก็นะ
ตาก ตากแดดเนี่ยทำเป็นปลานั้น เขาเรียกปลาผีเสื้ออะไรเนี่ย ปลา ปลาผีเสื้อ
นี่ ทำอยู่ทุกช่วงไหมคะทุกทุกวันเลยไหม
มันจะมีทุกวันเลยปลานี้
มีทุกวันเลยใช่ไหม
อ่า
ปูเนาะ ทำทุกวันแต่ว่ามันแต่ว่าการน่ะนะทำนักตี เพราะว่าการมีหันนี่แหละปูมีที่ก็บอกว่ากันในโรงงานวันนี้โรงงานก็มีปู
ถึงชาวบ้านที่นี่จะได้รับผลกระทบ แต่ก็ไม่ได้นิ่งเฉย เลือกที่จะปรับตัวและเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์
เพื่อนๆ สามารถร่วมแบ่งปันข่าวสารกับ Gen Z Reporter ได้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ